We are pháp vị thân á, tam văn á, tà vị á, ôn á, ô tu cao ô ô ปิถุอทีน,นจากญาตะกรงมดิรารัางอิตายะสุขายะป้าใจวัต่อผู้เจริญข้าวิชาทั้งหลายขอน้องามาวหวยมาตั้ตาพระกาหารขอภาิีของที่เป็นคนรวย ทั้งหลายเหล่านี้ให้แดกพระวิตตสองขอพระวิตรสองทรงรักมัตกาบตาหารขอปฏิของที่เป็นบเริญทุติยาเปรุทังตระนังขจฉานิทุติยมเ

ตัติยัป <lawsuit royable. S 2> ิสั่งคำสารนังคดฉามิสััตติยนังี่บทเป็นสําเด็จถึงพระรัตยาจังขั้งที่หนึ่งขั้งที่สองขั้งที่สามคือว่ามั่นคงแล้วเป็นสมเด็จต่อไปสมทานสิทธิ์อันเป็นข้อปฏิบัติของสมเด็จต่อไปป่าจามเนี่ยนะปานาติปาตาป่าจามปานาติปาตาเบรมณีเบรมณีอัจจินาทานา

นัจจีตวานัจจีตวาปิตาวิสุปิตาวิสุกัททัศนากัททัศนาเมรุมณีเมรุมณีมาราคันทะมาราคันทะิเรปนานิเรปนาทาลานะทาลานะมันดะนะมันดะนะบิคูชนัสานาบบิคูชนัสานาเมรมณีเมรุมณีอุจจายนะ

สะสิกสขาปัตทานิสมาธิยามิสิมานิอิมานิละสิกขาปัตทานิสมาธิยามิธิมานิอิมานิะสิกขาปัานิสมาธิยามิอานิปิานิลสิกาธัตทานิสมาธิยามิอ่าเด็กกับสาบดดูไปเรียนตัวโยมไป